ร้อยเรื่องไทยแลนด์ ถ้าพูดถึงผ้าม่อฮ่อม หลายคนต้องรู้จักด้วยเป็นผ้าพื้นเมืองที่คนภาคเหนือนิยมสวมใส่ โดยผ้าม่อฮ่อมนี้ก็คือผ้าฝ้ายที่ได้จากการทอนำมามัดเป็นลวดลายต่างๆ แล้วจึงย้อมในหม้อดินด้วยสีธรรมชาติจากต้นห้อม กลายเป็นผ้าที่มีสีน้ำเงินเข้มหรือสีกรมท่าลวดลายสวยงาม และนี่จึงเป็นที่มาของชื่อผ้าม่อฮ่อม โดยแหล่งผลิตผ้าม่อฮ่อมที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่บ้านทุ่งโฮ้งจังหวัดแพร่ ใครที่แวะมาที่นี่จะเห็นร้านรวงที่ขายผลิตภัณฑ์จากผ้าม่อฮ่อมจำนวนมาก ทั้งเสื้อผ้ากระเป๋า และสินค้าที่ระลึกหลากหลายดีไซน์ เรียกว่าเป็นถนนสายม่อฮ่อมเลยก็ว่าได้ และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์